สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับ เรามาอยู่กันที่คอมเมนต์หรือว่ากระแสจากฝั่งแม่จีนกันบ้างดีกว่า ตอนที่ Amazing Thailand X Lisa เขาได้ปล่อยทีเซอร์ 15 วินาทีออกมานะครับ ทางแม่จีนก็ไม่รอช้าเหมือนกัน ออกมา hype ออกมาแสดงความยินดีแล้วก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่เลย ทั้งมีการเขียนเอาไว้นะครับ บอกว่าแรปเปอร์ นักร้อง นักแสดง และไอคอนแฟชั่นชื่อดังระดับโลกที่เกิดในประเทศไทย ลิซ่า ลลิษา มโนบาล ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูต Amazing Thailand ด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่มีหน้าที่ส่งเสริมประเทศไทย และทางฝั่งแม่จีนเขาก็ตื่นเต้นกับคลิปทีเซอร์นี้เยอะเลยนะครับ ทั้งมีการบอกว่าแค่ทีเซอร์ก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยแล้ว อยากเห็นเหมือนกันลิซ่าจะโปรโมทประเทศไทยในสถานที่ไหนบ้าง บางคนถึงขั้นบอกว่าเพลงประกอบไพเราะมากเลย นั่นใช่เสียงของลิซ่าใช่ไหม หวังว่าเพลงนี้จะมีเฉพาะในการโปรโมทในการเป็น BA ประเทศไทยของลิซ่านะ ทั้งบางคนนะครับออกมาอวยแบบว่า MVP เลย มีคนเขียนเอาไว้ว่าการจัดแสง background หรูหรา แสงสีทองสื่อถึงดินแดนบ้านเกิดของลิซ่าที่อบอุ่น พร้อมโอบอ้อมผู้คนจากทั่วทั้งโลก และยังสื่อถึงประเทศไทยที่มีวัฒนธรรมรุ่งเรือง งดงาม ความยาวนานที่จะมอบให้กับนักท่องเที่ยว ลิซ่าสวยมากๆ ท่ามกลางบรรยากาศแสงสีทองนี้ เป็นคนที่กลมกลืนกับความเป็นสีทองที่สุด แล้วแม่จีนอะนะทุกคน ด้วยความที่เขาหลงรักลิซ่าอยู่แล้ว หลงรักความเป็นประเทศไทย บางคนถึงขั้นอยากมาอยู่ประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ ยิ่งมาเห็นว่าลิซ่านั้นโปรโมทให้กับประเทศไทยแบบนี้ เขาก็ยิ่งอยากมาเที่ยว อยากมาเจอสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่ลิซ่านั้นได้แนะนำเอาไว้ในการโปรโมท แค่ 15 วินาที แต่ทำอินเตอร์ แล้วก็รวมไปถึงแม่จีนแตกตื่นฮือฮาขึ้นเทรนด์เว่ยป๋อกันเป็นว่าเล่นเลยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่ามารอดูกันดีกว่าวันที่ 28 ที่มีการเปิดออกมาอย่างเป็นทางการกับ ad โฆษณาของลิซ่าและ Amazing Thailand แม่จีนเขาจะหวีดกันขนาดไหน 15 วิยังได้มากขนาดนี้ ถ้าหากมัน 1 นาทีเต็มๆ รับรองเว่ยป๋อก็เว่ยป๋อเถอะ ถล่มแตกแตนชัวร์ ลิซ่าคือโคตรจะเจ๋งนะครับ มาโปรโมทประเทศไทยเป็น BA Amazing Thailand แต่ทำให้ทั้งโลกนั้นอยากรู้อยากเห็นว่าการโปรโมทครั้งนี้จะออกมาเป็นยังไง เป็นรูปแบบไหน แค่ทีเซอร์อินเตอร์เขาก็ชื่นชมแล้วว่าลิซ่าไม่ได้อยู่ใน background โล่งๆอีกแล้ว เพราะว่าในครั้งนี้ outdoor สนั่น ไปทั้งวัดทั้งธรรมชาติ นี่ยังไม่เห็นว่าคลิปเต็มๆนั้นลิซ่าจะไปที่สถานที่ไหนกันมาบ้าง แค่นี้ก็ภูมิใจแทนลิซ่าแล้วก็ภูมิใจประเทศไทยของเรามากเลยนะครับ ที่มีลิซ่าที่รักแล้วก็เคารพแล้วก็อยากนำเสนอประเทศไทยได้มากขนาดนี้ มารอดูกัน 28 แน่นอนปังชัวร์ๆ